สบายดีพี่น้องสบายดียามแรงๆพี่น้องเบิดสุขสุขคนสุบังสุบอนเนาะจ้าที่เขามาเบิ่งมาชม ป้าลูกสาวเห็ดหยังอันนี้นะ
ตักน้ำเลย
อืมสิมาหดพักซอยบ่
ฮดเลย
น้องเนย
เบิ่งเด้อฮด
ไปใส่ดาว
เดี๋ยวกูสิปรุงน้ำใส่มะนาวสิเบิดเลย
ฮะ ห้องน้ำมันต้องเคลียร์อีกได้ฮะ มีแต่อันนั้นหนูแต่คอนอิหยังอ่ะเก็บออก แต่ต้องต้องทำความสะอาดอีก
เดี๋ยวจะไปเช้าจะไปเปลี่ยนนี่แหละ
ห้องน้ำมาแล้ว ซ่อนๆให้มันอันนั้นเด้ เข่ายามมันเปียกคันเด้เวลาคนเข่าเวลา
เองแล้วดอกมือนะ เราจะเก็บไปไว้ของมันยุ่งแล้ว
เต็มไปเลยฮะ
โอ้โหปูยังขอถาคอนใหม่เอ้ยเฮ้ยคือเก่งแท้เฮ้ย อืม บรรยากาศน้องดีดซอยโฮดพักมานี่ น้องดีดออกมาหา น้องเนยก็ซอย น้องดีดก็ซอย อืม โอ้นี่หน่อยนี่ซอยโฮดพักได้เด้อ มักแตงสิพอบิดเลยได้นี่ ป้า
อุ้ยแม่
ไม่ใช่เด้อ
เย้
อืมมาบอกง่ายนึง
ทำง่ายๆแม่เอ้ย
ป้าเท่านั้นน้องดีด
นี่ก็มาง่าย
อืมพี่น้อง
คุดก็
บักแตงเห็นบ่ อืม เนยที่พ่อได้กินได้แล้วจะเหยียบมันเด้อ อ่าโธ่
อุ้ยต้นมันหุงเจ้า
อืมต้นมะฮุ่งแม่น้ำ อ่าเด็กๆกับพากันซอยโฮดพี่น้องขนาดเลย
อยากมีเด็กต้น
อย่าบีบบักแตงนะ โอ้ย
แม่ต้นนี้แม่เห็นไงเกิน
เออป้าเออป้าไว้ลูกป้าไว้เดี๋ยวใช้บิดดอกบัดโทษชวนแล้วใช้ให้บิดให้บิดกินหมากหนึ่ง
ง่ายบะ
ยังอยากแล้วมาเด้อ อืม ป้า
แม่กินมันนะ
ความงาม อื
คนละอันเนอะจะบอกให้
ม โว้ยมีน้อยเดียวหนึ่งให้มันใหญ่สักคนให้บ่ทันใหญ่ชีวิตพากันบิดแหละ <laughs> ขอคนละหมากเลยแม่เอ้ย สิขอบิดบักแตงคนละหมากเลยให้บ่ทันใหญ่เศร้า
ใหญ่แล้ว เบิ่งจะไปเหยียบปักถั่วเดี๋ยวโอ้ย ยอดปักถั่วเป็นหมากเท่าไหร่ได้นี่
อือจักหน่อยก็เป็น
งามไปเลยปีแล้ว
หนีดมาซอย
เป็นปีแล้วหมาก
เต็มเห
หมดลายแล้ว
ใช่ค่ะการโฮดพักยามแรงๆพี่น้องอยู่เทียงหน้าหน่อยบ่ดาว
โอ้มันนักโคตรมันจะลายลาย โอ้
ป้าขนาดทำบนมาแค่สองสามมือนี่มักแตงใหญ่เบิดแหละปาด ใหญ่ไวดี พักบัว พักบัวก็จนงามหอมบัวพี่น้องใจลาบมืองาน โอ้โหโหโหสิไปทางใดเด้ จอมแสบนี่ บ่แสบเท่าผู้ชายหรอกพี่น้องเอ้ยคำพ้องแสบเกิน โอ้ยได้คนเอา <laughs> น้องน้อยอาบน้ำนี่นี่เลยเนาะเออ ตอนนี้ก็ประมาณสี่โมงครึ่งค่ะ หน้าอาบแต่คันคำมัน กับว่าอยากอาบเด็กน้อยเป็นปกติเนาะคือเฮานี่คำมืดแล้วบ่ได้อยากอาบแต่คันตะเวนนะเออหาวใส่อยู่ยามแดดส่องค่ะนะอากาศบ้านเฮากับพอดีพอดีพี่น้องเอ้ย พอดีบ่ฮ้อนบ่หนาวแล้วก็ อากาศดีแฮง อ่าสิพากันกินบิดบักแตงบักแตงเป็นหมากแล้วเห็นบ่ ความสำเร็จของเฮา ได้สิปลูกให้เพิ่นกินเรื่อยๆดอกปลูกแซมขึ้นไปนี่ ให้มันงามๆเบิดดอดนี่ก็กินหลอดหนา ประมาณเดือนเดือนหนึ่งเนาะปลูกบักแตงนี่ ได้กิน โอ้เก่งอะดิน้องเนยกับน้องหลีดนี่ซอยแม่น้ำได้แล้ว อุ้ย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  ซอยหดพักยามแรงๆพี่น้อง ความงาม อืมหันมาทางนี้ อ่าโถ เขียวสงามอุ้มทุ่มเห็นบ่ อืมงามแฮงงามแฮงสอน อ่าผักชีลาวเนาะจ๊ะกินกับหยังก็แซ่บพี่น้องกับลาบกับก้อยหรือว่า ประเภทขนมจีนอิหยังนี่ก็อืมสุดยอดอยู่ในนี่พี่น้องพวกยำ เอ้ยยำมันสิบ่ขาวนะจ๊ะ กินได้แบบพวกป่นพวกแจ่วนี่โอ้ยสุดยอด ฮ่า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 อีนายหน่อยนี่สิมาทางใดน้อยนายหน่อยนี่ฮดพักช่วยแม่น้ำก็เป็น เอ้ยอยากกินหมักแตงเลยขอกินหมักแตงนะมึงแน่หมักแตงกำลังเป็นงามไปเลย โอ้กำลังเป็นหมากำลังเป็นนะจ๊ะ เนยหน่อย <laughs> เฮ็ดอะไรลูก โอ้ เฮ็ดคือพอดาวเพิ่นเพิ่นวะ อืม มักทั่วเฮาก็ขึ้นข้างอะได้นี่ จักหน่อยก็สิได้กินเลย
น้าน้าแม่เอื้อย
อ่าฮะอย่าหยาดกันได้อย่าหัดอย่าหยาดกัน
ถ้าเราเห็นคืออีโผเคยเป็นวะ
เอาดิอาบน้ำแล้วนี่ ฮะ อาบน้ำแล้วแหละ อาบน้ำแล้วแล้วเด็กๆนี่ น้องเนยเด้ เนยนี่ยัง จะให้รางวัลเพื่อนพี่น้องบักแตง
เออบ่เทิงเนาะชายบัดนี้เนาะบ่เทิงสับผักหอมน่ะ
อืมซอยเก่งหลาย โอ้ สุดยอดความเก่งของน้องหลีดน้องเนย
ต้นถูก
เอ้ยเฮ้ยเติมบักหุ่งให้แม่น้ำอีกโอ้ เติมบักหุ่งในตีนเพิ่นนะ
อุ้ย
หืม
หงอกหน่อยไว้ดี
เออใหญ่ไว้อลีมันรักอะไรไว้อลีเนาะแม่น้ำบ่มาอยู่แค่สองสามมื้อนี่
เนย พดน้าต้องกลัวนั่นแหละไม่ใช่ข้างหลังนั่น
เด็กๆซอยกันมื้อนี้ป้า ความเก่งอ้าวน้องเนยก็ซอย เดี๋ยวดอกเราเรื่องกันใหญ่บ่ทันผ้าควนสำคัญ คันมันเป็นดอกไงโอ้ยเก็บไปใส่ผ้าควนงามงามเป็นดอกดาวเรือง อันนี้กำลังเป็นอันเบี้ยมันอยู่ ยังบ่ทันเป็นดอก
เอาตัวนี้คือยังสูงอยู่ใช่ไหม
ใส่
นี่แหละ ใครใครหดเนยบะ
ชุ่ม เนยน้อยหนึ่ง ดีกระซอย พุ่น
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โพดเลยบ่เป็นหยัง พุ่นเนยกับแป้งเอาแล้วบาดนี่โอ้ เนยกับฮอดเนยได้นี่ แม่มเห็นมักแตงเสียให้กินแล้วบาดนี้ ไปทางพุ่นไป ไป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  แง่บ่พอสันบ่พออยู่ เอามาใหม่ เฮ้ยลิงน้อยมาเลยเด้อบาดนี้
ระบาดนี่เอ้ยแม่ว่า
<laughs>
รถไปอันนี้นะรถไปแดงนั่น
เออเว้ยโหพอดาวคนไปลง
นั่นแหละแดง
อยู่ใช่แล้วพอดาวห้ากับบ่เห็น บรรยากาศยามแลงพี่น้องบรรยากาศด้านนอกอาจจะตะเวนไก่สิตกดินประมาณสี่ห้าโมงนี่แหละ ก็เริ่มอยากค่ำเลยสิเป็นต้นกล้วย มันดูดน้ำซึมซับน้ำได้ดี สิกินบักแตงเลยลูก เฮ้ยสิกินเลย อยากกินเลย อ่า
มากินหน่อยเด้อ
อยากกินเลย ป้า เอาหลีโทษแล้วก่อน อีพอเพิ่นสิเลื่อยไม้พี่น้องเสียงจักอาจจะดังในจักหน่อย เพราะว่า ซอยไม้ยำใส่ เอาเอาเนยเนยเนยเอาหลีส้นเฮาเลยได้เนย เอาหลีสิส้นเฮาเลย ตายเขาซอยใหม่แล้วพี่น้องเอ้ย หลังจากโคตรพักแล้วพี่น้อง หลังจากโคตรพักมาแล้วเขาเจ้าขึ้นมาค้ามเนี่ยเนาะ เสียงแซวๆอยู่เนยให้เบิ่งดูอาบน้ำแล้วแหละ
มะขามมันคือเบิดอะไรเนี่ยไปคือบุเรือจังหน่อย
ฮะ
น่ะหัวขาม
ยังอยู่ยังอยู่ เนย ยังบ่ทันได้สบายดีป่ะลุงครับ
สบายดีป่ะลุง
น้องดีโทษพักสบายดีแล้ว
สบายดีป่ะลุง
โอ้ โอ้ยเหยียบหมดแดงหมดแดง กินจะบักอันนี้นะอย่าไปเหยียบนะหมดแดงนะ
ตะกระโดดอยู่ใช่มี
ฮะ
อันนี้
ค่ะกัน น้องเนย ก็น้องหลีพี่น้องบักแตงสดๆจากสวนดาว มันใหญ่ช่ำนี้ได้ตั้งได้ดาว
มากินนะโอ้ยมันก็ใหญ่แหละแตงแตงเห็น
เอาเนยใหญ่เป็นกันกับอหลีเด้อ
ครับ
หน่อยๆให้น้องเนยซะ อืมขอบคุณค่าเลยตี้เฮ้ย
ผมอยู่อ่ะ
ขอบคุณจ้า
เออ พากันฮดแล้วก็ได้กินเห็นบ่ เป็นไร คมบ่
หวานดี มันเป็นแบบแตงหน่อยแบบเขาเขาเขาขายในตลาดอะ
เออมันบ่คมแม่นบ่ อืม นึกว่ามันขม สรุปมันบ่ขมนะจ๊ะใช่เนย โอ้ คือจะแสบใช่จะย่างมาได้บดแดงไผ่เด้ ใช่สาผม อาบน้ำ ว่าย่องกองต่องอยู่ยังถามันแห้งก่อนพี่น้องเอ้ย จังมัดจอกให้ ถาผมแห้งก่อนหากอาบน้ำให้น้องเนย อาบกระดิ่งที่ดองดองอยู่ ให้เขาแม่นลิง <laughs> น้องชายบ่ได้อาบเมื่อวานนี่เขาเขาบ่บ่เชื่อเลย เนยเมื่อวานร้อยอาบน้ำอยู่ หืมบ่คันอาบนี่เสียงดังโลด คันบ่คันมันคันเพิ่นย่างนี่ใช่ไหม
ไปที่อาบให้มึงได้เนยเอ้ย กระบอกมีกูนี่กับแม่มึงนี่อาบให้กับแม่เฒ่าเท่านั้น ก็นะเขาจะสนใจนะมึง
ได้กินหมักแตงตัวเองปลูกแล้วเป็นได้ภูมิใจบ่เด็กๆเอ้ยภูมิใจเนาะเฮามาปลูกก็ได้กิน
ใจ
แล้วก็ที่เหลือมันยังบ่ใหญ่ใหญ่อยู่ก็ บ่ทันปานใดยังน้อยอยู่
มาเหงาไม่ได้เนาะ
เออหมากเหงามัน หวานบ่ หวาน <laughs> เอาเอาอย่าซ่าตีนพอ <laughs> เหยียบเลยนะอนุญาตให้เหยียบ <laughs> แล้วกันแซวๆพี่น้องมายืนอยู่นี่นะมาหาสัญญาณอินเทอร์เน็ตอึดอยู่เทียงนาเฮาก็ยังมันบ่ค่อยมีมันมีเป็นบางจุดนะจ๊ะ
วันนี้มีสอง
เทียงนาน้องเนยนั่น เห็นบ่พี่น้อง นี่คือเถียงนาน้องเนย กับเถียงนาบ่อดาวไกลกันส่ำใด
นี่ เผาโทษเช้ามันน่าหรือ
นี่เถียงนาบ่อดาว นี่ก็ต่อมา
คือสา
อันนี้เถียงนาน้องเนยกะ
เผาโทษเช้ามันไหนหรือจะไปเตะต่อ
มันบ่ไกลนะจ๊ะ มันใกล้ๆกัน
ไม่ได้ดอก
มันสิเป็นเทียงต่อมานี่ ต่อมานี่สิเป็นเทียง
มีเท่านั้นแล้ว
น้องลีดอันนี้เถียงน้องลีดอันนี้สิเป็นนาเพิ่นนะจ๊ะ พี่น้อง อันนี้คือเถียงนาน้องลีด อ้าวบ่ดาว
เหลือบตาพี่น้อง สัญญาณเน็ตแต่ที่มีแต่ชุดนี้
แม่นจุดอื่นบ่มี
แล้วก็ ต้นเสาเทียงอยู่ซาน
อืม
กันหาบ่ได้
ตอนนั้นบ่ได้คืออะไรบ่มีเลย
บ่มีเลยเฮ็ดหยังบ่ได้เลยนะ
อ่ะตอบมึงด้วยดาวหลายคนว่าน้องเนยน่ะคือลูกเฮาอยู่บ่แม่นอยู่บ่ ความจริง
มาเบิ่งพี่ มาพี่ มาเบิ่งดู ย่างมาพี่ ไป
<laughs> เอาตอบเพิ่นให้เพิ่นซะ น้องเนยน่ะคือเที่ยงเพิ่นใกล้กับนาเฮาเนาะ นั่งก็มาเล่นมาอยู่มากินน้ำกัน
เว้าความจริงเด้อพี่น้องสิเว้าความจริงให้ฟังเด้อ น้องเนยนะ คือครอบครัวเพิ่นน่ะ ตกหล่น
อืม แล้วแน่ได้บัดนี้
ตกหล่นแล้วบ่มีที่อยู่อาศัย แล้วก็เลยมาขออยู่ในดินเฮานี่ นี่แหละ
เราก็เต็มใจให้อยู่
ก็ให้อยู่นี่แหละ
นี่นี่นี่โอ้ยอย่าชนแม่ให้ปลาลุงให้กับเวียนหัวอยู่นี่แหละคือความจริงเนาะจ้ะ แล้วก็ถามว่าเป็นเป็นหยังกับน้องน้ำน้องเนยนี่คือเฮากับบ่ฮู้จักดอกแรกๆกันเนาะดาวเนาะ
หลายคนน่ะว่าเบิ่งคืออันนี้
ลูกเฮา
แต่มันบ่แม่นก็คือแบบ บ่ได้เป็นพี่น้องบ่ได้เป็นญาติบ่ได้เป็นอีสังกันเลยนะแค่แค่ความผูกพันที่มันอยู่นำกัน
เป็นหน่อยจนใหญ่น้องเนย
อยู่นำกัน
จะพ่อน้องเนยนะจ๊ะเรื่องอื่นเฮาบ่อันนั้นดอก เบิ่งแต่น้องเนย
ไปเลี้ยงไปเลี้ยงงัวกับไปเฒ่าแต่ยังน้อยมันนี่ก็บ่ได้เว้าอีสังนี่น่ะ
เออใส่หม้ออยู่เนาะ
ทุกมื้อนี้ก็ใครแน่เว้าเป็น
นี่แหละพี่น้อง
นี่แหละ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นที่ ซอยซื้อขนมซื้อนมให้น้องเนยกินเดี๋ยวก็ใหญ่แหละ
อืม <laughs>
เดี๋ยวก็ใหญ่แหละ
คือน้องเนยเพิ่นบ่มี บ่อนอยู่ก็เลยต้องมา
ได้สิบสาม
อยู่ดินเบาดาวเนาะ เรื่องนี้บ่เคยเปิดเผยดอก น่าก็สิมาเปิดบ่
แต่ก็เปิดเผยนะ แต่ว่าเฮาก็ซอยซอยยังบ่ได้ซอยได้แต่อันเลี้ยงน้องเนยนี่แหล้ว กำลังเฮาก็มีส่ำนี้แหละ
อืม แล้วก็น้องเนยสิบ่มีไร่มีนาแต่เออริน่ะมีไร่มีนาก็เลยเรื่อง ข้าวน้ำนี่เออริก็จะมีแล้วโอ้พากันอยู่หัวโพนพี่น้อง อันนี้เฮาก็เว้าคร่าวๆเนาะจ้ะ
ใครก็บ่อยากเว้าหลายเว้าหลายก็ก้าวก่ายครอบครัวเขาเจ้า
ซ้ำนี่ นั่นแหละเป็นส่วนสิทธิบุคคลของพระเจ้าเนาะจ้ะ ว่าได้ทำที่เฮาว่าได้เนาะว่าซ้ำนี้ซะ
ลีดมีจะขีดสัญญาณน่ะ
โอเคพี่น้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อลาแล้วพี่น้องไว้พบกันใหม่คลิปหน้า น้องเนยเพิ่นไม่เที่ยงเพิ่นใกล้แล้วก็ เพิ่นก็มาอยู่น้ำเฮาแหละก็เต็มใจหากแพงคือลูกนั่นแหละน้องเนยกับน้องลีกะ ผู้หนึ่งขาดพ่อผู้หนึ่งขาดแม่คือเฮาว่าว่าแหละเนาะหลายคนก็เข้ามาเบิ่งใหม่ขอบใจที่ถามเด้อจ้าที่บ่เข้าใจก็ คอมเมนต์ได้เนาะจ้าพี่น้องเดี๋ยวเฮาก็จะมาอัดคลิปให้เบิ่งเรื่อยๆเนาะ เพิ่นนะเพิ่นแพงไอ้แท้ก็วลีหยอกกันอยู่หัวโพนพู
แพงอีหลีลีเรา
บ๊ายบาย บ๊ายบายโหบรรยากาศก็จากแดดแดด
ป่าลุงบ๊ายบาย ป่าลุง
ให้ก็แม่นอันนั้น